ขอบคุณทางบริษัท ซี พี เอฟ ครับที่ทำมาไอ้พวกไข่น้ำข้าวสารแห้งมามาช่วยครับ ขอขอบคุณมากครับ
เหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ทำให้หลายพันชีวิตในห้าจังหวัดชายแดน ต้องอพยพออกจากบ้านเข้าสู่ศูนย์พักพิง ท่ามกลางความไม่แน่นอน จากวันแรกจนวันนี้ ซี พี เอฟ เดินหน้าส่งต่อความช่วยเหลือทั้งอาหารน้ำดื่มของใช้จำเป็น เพื่อให้ครัวจิตอาสาปรุงมื้ออร่อยแทนความห่วงใยบรรเทาความเดือดร้อนในทุกพื้นที่ พร้อมจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้อพยพสามแห่งที่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และสุรินทร์ และร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อส่งต่อชีวิตให้โรงพยาบาลแนวชายแดน ทุกพลังเล็กๆคือความห่วงใย และทุกการให้ ก็คือกำลังใจให้เราผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน